สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอนในช่วงบ่ายของมื้อวันที่9เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2566 กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ เลขคำนวณนะคะ จากคุณแม่คำพองเด้อค่ะงวดที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขของเราเขามาเป็น 07 ซึ่งตัวเลขแล้วเขามาติดต่อกันหลายต่อหลายงวดพี่น้องคะเมื่อนี้นะคะแอดได้มีโอกาสมาหาคุณแม่นะคะพอดีแอดได้ข่าวนะคะ ก็เลยตามมาพี่น้องคะตัวเลขของคุณแม่คำพองในงวดนี้นะคะ ตัวเลขสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดี
ของเราเห็นตัวจริง แต่ยินแต่อันนั้นงวดหนึ่งคุณแม่ได้ตัวใดก็แม่
07
07ตรงๆเลยบอกคะ
จ้า ศูนย์ตัวเดียวดิ
ค่ะ
เอาหาใส่เนาะ
เอาแต่แม่สิเฮ็ดใส่ตัวเนาะ
นี่แม่เรากำลัง
เขียนบ่งามจักเม็ด
เออบ่งามก็สร้าง
โอ้ยบ่งามกะเลี้ยวเห็นอยู่ดอกค่ะคุณแม่
05 50 45มันหลายตัวดิเหรอ
หลายโตก็ให้เพิ่นเอาไปเบิ่งเอาเนาะคุณแม่
แล้วก็สร้างมัน ก็สิเฮ็ดเล่นได้ดอก
ถ่ายเส้นเอกสาร
จ้าในท้ายในนี่
ถ่ายเส้น
เออใช่นี่ล่ะ
แหละค่ะ จ้า
54 54 52
อันส่วนมากนี่มันสิเข้าทั้งบนทั้งล่างบ่แม่หรือว่าเขาจะ
เข้าอยู่หางแค่กับเขาทั้งบนทั้งล่าง
เขาหมด
ติ
งวดนี้นี่วันนี้แม่ถือทั้งบนทั้งล่างได้8,000เขาจ่ายเครื่องค่า
ติ เออ
นี่ 0805
ก็ถือตลอดแกว่า
อืม
ได้8,000อยู่
ติ
เขาจ่ายบ่เต็ม52
คุณแม่ได้กลับบ่เลขนี่ส่วนมากนี่แม่
นี่เรากลับอยู่นี่แหละ
กลับอยู่นี่เพิ่นกลับให้นะ
โอ้กลับในตัวให้แล้ว
เออ
ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่เรากำลังเขียนให้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
81 18
อืม
เห็นกับว่างามนะผู้เฒ่าสมัยจะเก่า
อืม
สมัยใหม่
14 1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6 7 8 9 10
จ้ะ
เขาก็ได้10ตัว
ค่ะ
41เอาพ่อหรือเปล่า
เมื่อเราจะไป
เอาแนมเลขแนมบ่นี่
เอาบ่เลขแนม
เอาว่าแต่คุณแม่เขียนให้ค่ะอัน
เขียนมาพี่มันได้สีกสองเที่ย
เลขแนมคืออันใดคะแม่
มันเลขแนมบ้านน้องแซงเขาบ้านน้องแซงเขาเฮ็ดเขามาเอาน้ำแม่ไปเขาถือจะละแสนสองแสน
โอ้ โอ้ข้างแรม บ่
เป็นเลขแนม ถือกระเด็น
85
อ๋อ อันนี้เป็นล็อกข้างขึ้นข้างแรมแล้ว
583
32
โอ้แสดงว่ามีคนมาเอานำทุกงวดถูกคุณแม่
ง่าย
มาเอาซุงวดแล้ว
จ้ะ
บักเทว่ามันก็มาเอาก็ถูก
ติ
มันมี6 6 5เขียนบ่งามเนาะ
มึงห้ามกระทาน
เอาหั่น
มันแล้วนี่เลขแนม
เด็กแนม เด็กแนมคืออันไหนแนมเนี่ยเด็กแนมคือหมายถึงว่าอันไหน
ซื้อคือกันซื้อนำกันซื้ออยู่เพิ่นก็ซื้อ
จ้ะ จ้ะ
มันเป็นเลขแนมอีนายระว่าตะกี้เขาบ่รู้จักเขาบ่ซื้อจักเที่ยเลขแนม
เด็ก อืม
เพิ่นมาบอกเพิ่นถูก
จ้ะ
ซุงวดซุงวด
ค่ะ
งวดบ่หันเพิ่นก็ถูก เพิ่นถูกเที่ยละบ่น้อยเนาะเพิ่นมีทุนหลาย
อืม
คนมีทุนสำรองแล้วบ่ยากเลยแม่
จ้ะ
เขามีทุนหลายเขาก็ถูกหลาย
จ้ะ
อีหลาไทยน้ำเพิ่นเอาไป
นั่นหนูนี่อันนี้ล็อกคัดให้มันบ่นี่
เอา เราคัดให้แม่อันที่
เออ
ทายเอาแหม
งวดวันที่16ได้นี่
เออกะงวดนี่ล่ะหนูก็สิคัดเอานำแม่ก็ได้
นี่ไทยเอาตัวออกไปหมดคุโตอีหลาไปเอาอีกได้บ่
ทายเอา ทายเอานี่ไปเบิ่งแหม ยามบัดรุ่นแหม
สไลด์ออกข้างนอกอีกได้บ่ไปเบิ่งเอาย่ามวันนั้นวันนี้แม่
โอ้
สิซื้อบัดรุ่นนี่
โอ้
ซื้อบ่
บ่หนูทุกงวดหนูสิมาหาแม่ดีกว่าเพราะว่าหนูก็เฮ็ดบ่เป็นจังซี่นะสิให้แม่อาศัยแม่นี่ล่ะจังค่อยนั่นหนูเฮ็ดบ่เป็นเด้
โอ้เราเสียอาศัยสิมา
แม่น
หางเทียมก็เข้าหางเทียมก็บ่เข้า
หาอีแม่ดู เออมัน
เออ
หาง
ก็ธรรมดาละ
มันก็เป็น
เทียเข้าทั้งบนทั้งล่าง
เว้ย
เออมันก็เป็นแนวทางหั่นล่ะคุณแม่
เออเอานี่มัน
นี่ล่ะก็สิได้มาหาทุกงวดหั่นตัวถ้ามันเข้า
นี่วันนี่แม่เข้าทั้งบนทั้งล่างทั้งอันสามตัว
เออ จ้ะ
มาข้างขึ้นข้างแรมใส่แม่ทุกข้างขึ้น
นี่ดิ
อันนี้ข้างแรม
แต่กี้หลานว่าบ่ให้เบิ่งซุ่มนี่บาดนี้นายบัดน้องแซงมาเอาเพิ่นเลยเพิ่นว่าเลขแนมตัวแม่
ทุกนี้เขาไว้เรียกแนมไอ้ทุกนี้เป็นวันธรรมชาติทำข้างขึ้นข้างแรม
มันเป็นเลขแนมตัวแม่เจ้า เขาให้เบิ่งข้างขึ้นข้างแรม
จ้ะ
แม่ก็เบิ่งแต่อันนี้แหล้วบ่เบิ่งอันนี้
เออ
อันเป็นวันวันนั้นวันนี้มันจะออกวันนี้
นี่มันออก 73ออก 73นี่
จ้ะ เออค่ะ
นี่
เห็นป่ะ
732ทั้งบนทั้งล่างเออกระถือก
สองเที่ยนั่นนะ งว ดก่อนพุ่นเนาะแม่
เอาเถอะเราถือ
กระถือกได้เหรอ
เออ
อยู่ประจำก็ยังว่า
นี่
เราบ่ได้เท่าไหร่เราเท่า
ค่ะ
เมื่อตัวสั่น
4,000 5,000เท่าละ2,000 3,000
ได้ทุกงวดแต่ว่า
เอ้ย
ได้ทุกงวดเลย
ได้ชุงวดอยู่หันบ่ได้หลายเทียละ
อืม
เราบ่ได้หลายเราบ่มีทุน
4,000
โอ้ก็ค่าอยู่ดอกค่ะ
เทียละ 2,000
จ้ะ ก็สิมาเอาน้ำเหล้านี่แล้ว
คันบ่เข้าก็จะว่ากัน
บ่ว่ากันดอกค่ะ <laughs> โอ้ยดีแล้วตัวคุณแม่ให้แนวทางเนาะก็สิมาหาทุกงวดนี่แหล้วค่ะ ซ่าเขาหน่อยบ่ได้เด้เขาหน่อยเฮ็ดบ่เป็น
น้อยเพิ่นเฮ็ดให้จังซี่ล่ะสิเอาไปออกเองเด้อ
จ้าเดี๋ยวหนูสินั่นดอกให้เพิ่น
เออเดี๋ยวแม่ไปเขียนให้
แต่ว่าบัดนี้จังซี่นี่คุณแม่เน้นตัวใดบัดนี้
นี่เด้แม่
แม่เน้นตัวใดให้แน่นี่
จักสิเน้นตัวใดแล้ว
เจ้าก็ นี่เจ้า
เด้
มันก็
ก็เอาปากกาน้ำยาเขียน ให้เอื้อยเพิ่นตั้งหากไหม
มาตั้งสิ
เออ
เขียนงามๆเขียน
ตัวงาม
เดี๋ยวสิคิดเดี๋ยวสิเขียนเอาอีกต่างหากดอกอัน
เพิ่น
บัดนี้คุณแม่เน้นตัวใดคักๆสมมุติว่าอันคนเงินน้อยๆสินะ
คัน ฝันดีๆก็จังเน้นแล้ว
ฝันว่าจังใด ฝันว่าจังใดล่ะ
หาฝัน อัน แขกมันมาขายนาฬิ ขายแว่นตาเนาะ มันเอาให้ข่อย 372 ข่อยฝันว่าเอาควายมาให้หลายหลาย มันสิบ่เข้าอยู่บ่
งวดนี้ งวดนี้บ่
งวดนี้เห็นบ่
ฝันเมื่อคืน
เขาจะเอากล้วยมาให้
นี่ดิ มันเอา มันเขียนให้
จ้ะ แขก
แขกขาย
แขกมาขายของติแม่
ขายของ
เอาแล้วเขาเขียนให้ติ 372 กับ 16 ติ
เออ นี่ 372 16 คน
ฝันว่าเขาเอาควายมาให้
เออ
นี่ เขาเอาควายมาให้
372 กับ 16 เอาเป็นพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นเลขแขกที่เรามาขายของ วันนี้เราเขียนให้คุณแม่
แล้วว่า ยายเคยซื้อหวยบ่
ติ
เคยซื้ออยู่ ก็ถืกอยู่ว่าซั่น
จ้ะ
ผมสิเอาเลขให้ว่าซั่นแล้วว่า
เออ
เราก็เลยหันดีดีหัน เนี่ยสำหรับเอาให้
372
เพิ่นหนี ข่อยเลยเขยเบิ่ง
ติ
เลยเป็น โอ้ 372
แล้วหมุนมาเป็นหลอดๆ ให้ติแม่
เออ อ่ะ แน่นๆ ซะ
บ่ 372 กับ 16
เพิ่นบ่ให้เขยเบิ่ง บัดติ เพิ่นหนีซะก็ไม่ให้เขย
โอ้ บ่
เพิ่นบอก
บัดนี้ก็เลยยามขึ้นมาก็เลยฝันว่าได้ควาย
ฝันว่าเขาเอาควายมาให้มีแต่โตงาม
จักโต ได้จักโตแล้วแม่
สี่ห้าโต
บ่ มีแต่โตงามๆ ติ
มีแต่โตงาม ผู้หญิงเอามาให้ อีนายกับผู้งามงามเด้
บ่
เอามาให้ก็ได้
บ่
นี่เด้
เอามาเลี้ยงหนองน้ำ
4554 เนาะ นี่ 452 ก็มี แต่ว่าฝันดีนะคะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิมาสรุปให้อีกเทื่อนึง ถ้าให้มักนี่มักตัวใดหลายคุณแม่ นี่มักหลายบ่
บ่ทันฮู้จักมัก
บ่ทันได้
ฝัน
ติ <laughs> บ่ทันได้ฮู้จักมัก
บ่ทันได้เขียน เขียนเบิ่งก็จังฝันจังซื้อ
ต้องเอาไป
ซื้ออยู่ในนี่ล่ะ
ต้องเอาไปเสี่ยงก่อน โอ้ ต้องเอาไปเสี่ยงก่อน
คันฝันจังซื้อ
เออ จ้ะ
ซื้ออยู่ในนี่ล่ะ ซื้อเบิดซุโตนี่
เอา จ้ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวใกล้ๆ หนูสิได้มาถามอีกเนาะ
แต่เฮาซื้ออันนั่นเฮาก็ยังซื้อเนาะ
จ้ะ
เฮาบ่ฮู้จักตัวซื้อเด้ คันบ่มีจังซี่
อันนี้เป็นเลขแนมเพิ่นเด้
นั่นแหละ
หลานเอามาให้
เรื่องมันสิเข้าอีก
จ้ะ
หลานทายมาให้จากกรุงเทพฯ มันไปทำงาน พ่อเขาก็ถืกซุงวดเด้ล่ะ
จ้ะ
มันก็เป็นข้างขึ้นข้างแรมแหม มันเป็น
ก็เบิ่งง่ายๆ
มันบ่ได้ไปซื้อหมด เฮาซื้อแค่ล็อกเดียวนี่แหม จับหน้าจับหลังจับหลัง
วันอาทิตย์วันเสาร์มันออก วันเสาร์เฮาก็ซื้อวันเสาร์
งวดนี้มันข้างขึ้นหรือข้างแรมคุณแม่
ข้างขึ้นนี่
ข้างขึ้นวันอาทิตย์เนาะ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ข้างขึ้น เออ ก็จับอยู่ในหั้นเตี้ย
ก็จับเป็นล็อก
เอาเลขแนมก็เอาวันนี้กับวันอาทิตย์คือกัน
จ้ะ
มันก็มี 53 52
ค่ะ
มีเท่านี้ล่ะ
นี่
เลขแนมติ
เดี๋ยว
จ้ะ
เป็น 853 ของจอย
ค่ะ
มันมี
จ้ะ
เขียนเอาทำไม เจ้าเขียนแล้วบ่
ข่อยบ่ ข่อยบ่ยากได้ล่ะ ไปเขียนใส่ก็ได้ เขียนนี่ก็ได้ เอานั่งอะ
จ้ะ เดี๋ยวหนูสิเขียนเอาของหนู จ้ะ
อีหลานลายมืองาม
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจังค่อยมาติดตามคุณยายอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ
มาขายหยัง
บ่ได้มาขาย <laughs> มาถามเลขโดยเฉพาะ บ่ได้มาขายหยังเด้
เออ
จ้ะ
มันมาขายหยัง
ตั้งใจสิมาถามโดยเฉพาะนี่แหละ
จ้ะ แจ้งเขาก็มาเอาไป เขาก็
มาขาย
ถืกซุงวด
ค่ะ มีคนมาเอาหลายอยู่เนาะคุณแม่เนาะ
เนาะ
มาเอาอยู่ ฮอดมื้อเขาก็มา
ฮอดมื้อเขาก็มาแล้วล่ะ
เอาหนูก็สิฮอดมื้อหนูก็สิมาคือกัน
เขาเจ้าถืกเขาเจ้าก็มาเอา
จ้ะ จ้ะ
มันออกเป็นวันเนาะ มันออกหลายตัวเนาะ มันออกแค่วันเดียวนี่แหม
จ้ะ
สมมุติวันอาทิตย์เนาะ ออกแค่วันอาทิตย์ จับหน้าจับหลังนี่ว่าถืก
จ้ะ เฮาก็เบิ่งข้างขึ้น
เฮาอยากซื้อสามตัวมาทางใต้ก็ซื้อ 850 15 โอ้ 14
จ้ะ จ้ะ
เฮาสิจับ
อยากซื้อมาลายนี่ก็
เออ เฮาสิ
152 ไปซั่นแหล้ว
เออ เฮา มันนั่นอยู่ มันอัน
จับอยู่ในหั้นติ
จับอยู่ในนี่แหละ
จ้ะ
เขาก็เฮ็ดมาจังได๋แล้ว บ่รู้จัก
อันที่จับเลขสลับกันเด้อ 487 เออ 152 0
คันสองตัวก็ซื้อ 87 นำ
87 ติ โอ้ 187 สามตัว 452 0550 4554 2552 82 28 24 อันนี้ 24 หรือ 4 อัน 41 นี่แม่
1441
โอ้ 1441
เออ เรา
เอาเขียนเอา
โอ้ ค่ะ ค่ะ
แม่ก็เขียน
จ้ะ จ้ะ
พูดเฒ่านะ
นึกว่าแม่น 2 นึกว่าแม่น 42 จ้ะ จ้ะ อ้าว ขอบคุณคุณแม่หลายๆ เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จ้ะ เดี๋ยวมื้อนั้นหนูสิมาหาอีกเนาะค่ะเนาะ จ้า สวัสดีนะคะคุณแม่
จ้า
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ แนวทางตัวเลขจากคุณยายคำพองนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เลขสามตัวมี 187 452 352 นะคะ บัดนี้เลขสองตัวนะคะ พ่อแม่พี่น้องอย่าเพิ่งว่ามันหลายนะคะ อันนี้กลับไปกลับมาพร้อมนะคะ ก็เลยเบิ่งหลายแต่จริงๆ แล้วนับให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เลขสองตัวเนี่ย มีทั้งเบิดเจ็ดคู่เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ มี 05 50 45 54 25 52 ค่ะ 28 82 14 41 85 65 56 นะคะ เดี๋ยวช่วงโค้งสุดท้ายนะคะ บ่วันที่ 14 ก็เป็นมื้อวันที่ 15 แอดสิติดตามตัวเลขของคุณยายคำพองให้พ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึง เพราะว่าคุณยายเนี่ย ลาวสิเอาตัวเลขชุดนี้นะคะ ไปเสี่ยงอีกเทื่อนึงว่าฝันดีบ่นะคะ แต่ว่าเบื้องต้นนี่คุณยายก็ได้เว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ ว่าลาวฝันดีนะคะ ว่าฝันว่ามีคนเอาควายมาให้ว่าซั่นพี่น้องคะ เอาจังใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แนวทางตัวเลขจากคุณยายคำพองนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมา ตัวเลขของคุณยายเข้ามาเป็น 07 เป็นตัวตรงๆนะคะ ชาวบ้านแถวนั้นเพิ่นก็มาขอแนวทางของคุณยายทุกๆงวดเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องเด้อ เพิ่นก็พากันถืกกันได้อยู่นะคะ แต่ว่าชาวบ้านเพิ่นซื้อบ่หลายเนาะค่ะเนาะ ซื้อผู้ละหน่อยๆ แต่ว่าคุณยายผู้เจ้าของที่ให้เนี่ย คุณยายคำพองเนี่ย ลาวก็ถืกทุกงวดนะคะ งวดหนึ่งเขาถืก 4,000 ว่าซั่นพี่น้อง ลาวก็ถืกมาทุกงวดเลยนะคะ สำหรับตัวเลขของคุณยายคำพองเนาะค่ะเนาะ เอาจังใดก็สิติดตามให้อีกเทื่อนึงนะคะ ในช่วงโค้งสุดท้ายนะคะ หาเทื่อคุณยายเอาตัวเลขชุดนี้ไปเสี่ยงแล้ว ฝันเป็นจังใด แอดสิติดตามให้พ่อแม่พี่น้องอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้เอาไปพิจารณาก่อนนะคะ เป็นแนวทางเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆ ตัวค่ะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคน ให้พิจารณานะคะ พิจารณาเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็สามารถที่สิเข้าตัวใดก็ได้นะคะ สำหรับตัวเลข เพราะว่าตัวเลขนี้บ่มีห้างเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ของบ่มีห้างนะคะ เข้าตัวใดก็ได้นะคะ เอาแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องคะ ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนค่ะ งวดนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนโชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นนำกันสุผู้สุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้นะคะ จากคุณยายคำพองค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ